สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะคำพยากรณ์นะคะก็จะอยู่ระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ และอาจารย์ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ออกคลิปช้า เพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นไข้หวัดก็เพิ่งดีขึ้นนะคะ เป็นมาจะประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ คลิปก็เลยออกช้าสักหน่อยนะคะ พยากรณ์นะคะก็เหมือนเดิมนะคะว่าเป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็มีไพ่อยู่สามกองค่ะ กองที่หนึ่งนี้เป็นไพ่ยิปซี ใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคค่ะ กองที่สองนะคะ ก็เป็นไพ่ยิปซีเหมือนกัน ใช้พยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ กองที่สามนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำค่ะ อาจารย์จะขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกไปก่อนนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงนี้ปักนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูการงานนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ขึ้น The Empress นะคะ พลังงานใบที่สองค่ะ ราชาถ้วย พลังงานใบที่สามนะคะ สิบเหรียญค่ะ แล้วก็สุดท้าย หกเหรียญค่ะ ชาววันพฤหัสบดีนะคะ ปักนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การงานดีมากค่ะ ใบแรก The Empress The Empress นี้เป็นไพ่สูงสุดเลยนะคะ ถ้าสำหรับเป็นไพ่บุคคล รอง รองจาก The Empress ก็จะเป็นไพ่ราชินีใช่ไหมคะเนี่ย การงานยิ่งใหญ่นะคะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าท่านเป็นเจ้าของบริษัท เป็นหัวหน้าเจ้านาย การงานของท่านเจริญรุ่งเรืองมากนะคะ โดดเด่นมากค่ะ และถ้าหากว่าท่านเป็น ลูกน้องหรือว่าเป็นคนธรรมดานี่แหละท่านเริ่มต้นทำงานไต่เต้าไพ่ใบนี้บอกว่าท่านมีโอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตหรือว่าธุรกิจของท่านจะขยับขยายจะเจริญรุ่งเรืองได้ในอนาคตนะคะเป็นไพ่ที่ดีในการทำงานเป็นไพ่ที่บอกถึงความสุขความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านค้าขายออนไลน์เกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าสตรีนะคะเหมาะกับท่านมากค่ะช่วงนี้หรือว่าเป็นชุดของคนท้องชุดคลุมอย่างนี้นะคะอะไรก็อาจได้นะคะที่เกี่ยวกับสุภาพสตรีเกี่ยวกับเด็กรวมทั้งสินค้าที่ทางด้านการเกษตรนะคะจะไปได้สวยไปได้โดดเด่นค่ะใบต่อมาเป็นราชาถ้วยราชาถ้วยนะคะการงานนะคะถ้วยก็คือเป็นอาหารการกินใช่ไหมคะก็ลองทำอาหารการกินดูนะคะเปิดร้านอาหารร้านน้ำดูกาแฟอย่างนี้ แล้วก็ถ้วยนอกจากอาหารการกินแล้วนะคะยังหมายถึงว่าความสุขสมบูรณ์ด้วยเพราะว่าน้ำคือความเย็นใช่ไหมคะท่านก็จะพบกับความสุขความสบายราชาคือความยิ่งใหญ่แล้วนะคะนั่งอยู่กับที่ก็คือสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จแล้วใบต่อมาเป็นสิบเหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญนี่คือความเจริญรุ่งเรืองนะคะความร่ำรวยรวยไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสุดท้ายเป็นหกเหรียญหกเหรียญเป็นการดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะชาววันพฤหัสบดีการงานของท่านนะคะโดดเด่นประสบความสำเร็จท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ไม่ได้ระบุนะคะเพียงแต่อาจารย์แนะนำว่าถ้าท่านจะทำธุรกิจให้หันไปทำทางด้านร้านค้าอาหารร้านเครื่องดื่มนะคะเสื้อผ้าหรือว่าการเกษตรนะคะแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำทานด้วยนะหกเหรียญบ่งบอกถึงว่าท่านจะต้องดูแลช่วยเหลือคนอื่นก็ทำบุญทำทานด้วยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูทางด้านการเงินค่ะ ใบแรกนะคะเป็นราชินีพระจันทร์ค่ะ หกไม้เท้าค่ะ ชาลิออตค่ะ สิบดาบค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีคะใบแรกนะคะราชินีพระจันทร์ท่านอาจจะได้เงินนะคะเงินลับๆเงินจากการเสน่หาเงินจากการดูแลช่วยเหลือนะคะราชินีพระจันทร์นอกจากนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าเงินของท่านนะคะอาจจะหมดไปกับ การที่หลงไหลคลั่งไคล้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นสิบดาบนะคะสิบดาบนี้เงินจะออกมือให้ระมัดระวังสิ่งใดที่เราชอบแต่ว่ามันผิดมันไม่ถูกต้องก็ให้ระมัดระวังนะคะรวมทั้งการซ่อมบ้านซ่อมรถสุขภาพนะคะสุขภาพของคนภายในครอบครัวรวมทั้งตัวท่านเองด้วยนะคะบางครั้งก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุค่ะเงินอาจจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้ ส่วนใบต่อมานะคะหกไม้เท้าหกไม้เท้าเงินก็มาจากงานมาจากความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงาน ใบชาลิออตนะคะเนี่ยเงินหมดไปกับการเดินทางหมดไปกับการซื้อรถอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็หมดไปกับนิสัยที่ท่านสร้างมาหาเก่งใช้เก่งหาง่ายใช้ง่ายเป็นคนมือใหญ่ใจใหญ่นะคะคือ ช่วยเหลือคนอื่นก็จริงนะคะบางครั้งแต่ว่าต้องให้มี limit ด้วยแต่ว่าท่านเนี่ยบางครั้งในการช่วยเหลือคนท่านช่วยแบบไม่มี limit เลยนะคะใครมาใครเดือดร้อนใครมีความเดือดร้อนอะไรมาขอความช่วยเหลือท่านช่วยเหลือหมดค่ะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ ใบแรกค่ะราชาเหรียญ Justice อัศวินไม้เท้า คนโสดนะคะท่านเป็นคนช่างเลือกมากนะคะ Justice เนี่ยคิดแล้วคิดอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเหมือนตาชั่งอยู่ในมือของท่านนั่นแหละนะคะละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะคะแต่มีคนเข้ามาไหมมีแน่นอนนะคะเป็นคนที่มีฐานะอาจจะมีอายุมากกว่าท่านนะคะราชาเหรียญแล้วก็อาจจะเกิดจากการทำงานติดต่อประสานงานแล้วเจอกันนะคะท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ในที่ทำงานก็ได้ค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะสี่เหรียญ ราชินีถ้วย แล้วก็แปดถ้วยค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะใบแรกสี่เหรียญการกอดการรัดนะคะก็คือระวัง สิ่งที่เรายึดติดมากเกินไปบางครั้งนะคะเรายึดว่านี่เป็นของเราคนรักนี่คือของเรามันก็ไม่แน่เสมอไปนะคะอย่าหึงอย่าหวงอย่ากอดอย่ายึดอย่าติดมากเกินไปใบต่อไปราชินีถ้วยราชินีถ้วยก็คือเป็นความรักความผูกพันที่มีให้กันเป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันแต่ใบสุดท้ายเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยการเดินหนีการเดินจากการผิดหวังอกหักเสียใจอาจารย์จะเพิ่มนะคะว่ามันคืออะไร ขึ้นหนึ่งเหรียญค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะแปดถ้วย บางครั้งบางคู่นะคะ อาจจะมีการทะเลาะกัน เลิกกันไปสักระยะหนึ่ง แล้วจะกลับมาคืนดีกัน กลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ ทะเลาะกัน เป็นเพราะว่าการหึงหวงกันไหมคะ หรือว่าเป็นการยึดติดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องวัตถุเรื่องเงินอย่างนี้ทำให้ทะเลาะกันเดินจากกัน แต่ด้วยว่ายังเป็นคู่กันอยู่ก็เดินกลับมาหากันเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ใบแรกค่ะเป็น The Moon ใบต่อมาเป็นสองถ้วย ใบสุดท้ายเป็น Judgment นะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ The Moon ท่านอาจจะหวาดระแวงกันไม่เชื่อใจกันนะคะ ตัดออกนะคะ ให้มีความเชื่ออกเชื่อใจกัน เพราะว่าไพ่ใบต่อมาเป็นสองถ้วย สองถ้วยก็คือความรักความผูกพันและคนรักของท่านนะคะ เป็นคู่กันค่ะ ตัดกันไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์แล้วนะคะ Judgment นี้ก็คือคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ เจอกันนี่รู้เลยว่านี่แหละคือคู่ของเรา อ่าท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนรวมทั้งท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ให้ตัดความไม่เชื่อใจกันออกนะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรปิดปิดบังบังกันอยู่ก็ให้คุยกันให้ เปิดเผยกันนะคะ เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตครอบครัวต้องล้มเหลวค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญปวดคอนะคะ ปวดขา อ่ะ หกดาบค่ะ หกดาบถ้าหากว่าท่านเคยมีปัญหาสุขภาพช่วงนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ สุดท้ายเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยให้ระวังสุขภาพจิตนะคะ อย่าคิดมาก เพราะว่าการคิดมากหรือว่าการคิดวนไปวนมา การคิดอยู่แต่อดีตที่ทำให้เราเสียใจ จะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภ มีโชคลาภบ้างไหม เจ็ดดาบค่ะ เจ็ดดาบมีนะคะ โชคลาภ ใบต่อไปค่ะ The Sun The Sun ลาภใหญ่ โชคใหญ่ค่ะ สุดท้ายสี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยอาจจะมีแต่ว่าพอท่านไม่รับโชครับลาภ ท่านก็เสียใจนะคะ ก็ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ อาจารย์เอาไพ่กองนี้ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าพยากรณ์ไปแล้วค่ะ ต่อไปมาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงนี้มีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะใบแรกนะคะราชินีเหรียญเลขศูนย์ค่ะ ใบต่อมาค่ะเลขเจ็ดค่ะ ใบสุดท้ายเดทเลขหนึ่งกับเลขสามนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขหนึ่งแล้วก็เลขสามค่ะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำนะคะไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันพฤหัสบดีว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะคะ ใบแรกค่ะขึ้นว่า wisdom นะคะอันนี้คือสติปัญญานะคะไพ่บอกว่านะคะท่านสามารถแก้ปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตได้ด้วยสติปัญญาของท่านท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานก็ด้วยความเก่งความฉลาดสติปัญญาไหวพริบน้องๆที่เรียนหนังสือช่วงนี้นะคะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญาเหมือนกันนะคะหมายถึงว่าถ้าน้องจะเรียนอะไรจะไปสอบอะไรให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะต่อไปนะคะ Faith นะคะ Faith นี้หมายถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะไพ่บอกว่าชีวิตคนเราจะเจริญรุ่งเรืองก็ด้วยความกตัญญูกตเวทีจะต้องมีความกตัญญูนะคะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณกตัญญูต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายทุกคนที่มีพระคุณกับตัวเราค่ะ สุดท้ายนะคะ acceptance นะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นการยอมรับยอมรับในสิ่งที่เราทำยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะอะไรดีก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าไม่ดีนะคะก็นำมาเป็นประสบการณ์ปรับปรุงแก้ไขแล้วชีวิตเราจะพบแต่ความสุขความสำเร็จค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์ได้จบการพยากรณ์ดวงท่านเกิดวันพฤหัสบดีลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และก่อนที่จะจากกันนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ